สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการเมืองว่าคริสเตียนควรมีมุมมองต่อการเมืองอย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าถึงประเด็นนั้นให้เรามาเริ่มต้นด้วยหลักการกว้างๆก่อนนะครับข้อที่1ก็คือวัตถุประสงค์ ของพระเจ้าสำคัญที่สุด ในชีวิตของมนุษย์ ไม่มีอะไรสำคัญกว่าวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกคน และพระเจ้าบอกกับคริสเตียนทุกคนว่าให้เราแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้า ให้เราจดจ่ออยู่ในเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ซึ่งเป็นเรื่องในทางฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่ให้เราคริสเตียนจดจ่ออยู่เรื่องกับอาณาจักรของโลกนี้ มัทธิวบทที่6ข้อที่33บอกเช่นนั้น จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ ยอห์นบทที่18ข้อที่36พระเยซู ตรัสตอบว่าราชอำนาจของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าราชอำนาจของเรามาจากโลกนี้ คนของเราก็คงจะต่อสู้ไม่ให้เราถูกมอบไว้ในมือของพวกยิวแต่ราชอำนาจของเราไม่ได้มาจาก โลกนี้พระเยซูตอบ คำถามของปีลาตพระองค์ทรงบอกว่าราชอำนาจของพระองค์ ไม่ได้เป็นอำนาจของโลกนี้ไม่ได้เป็นอำนาจทางการเมือง ไม่ได้เป็นอำนาจอย่างนั้นแต่เป็นอำนาจที่มาจากพระเจ้า เป็นเรื่องของในฝ่ายวิญญาณเป็นอำนาจฝ่ายวิญญาณไม่ใช่อำนาจทางการเมืองนี่คือสิ่งที่พระเยซูตอบต่อปีลาต วัตถุประสงค์ของพระเจ้า สำคัญที่สุด ยิ่งกว่าเรื่องอื่นใด ไม่มีรัฐบาลใด ไม่มีผู้ปกครองคนใด ในโลกนี้ไม่ว่าเขาจะรู้จักกับพระเจ้าหรือไม่รู้จักกับพระเจ้า ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าพระคัมภีร์บอกชัดเจน ในโรมบทที่13ข้อที่1ได้บอกว่าทุกคนจงอยู่ใต้บังคับของผู้มีอำนาจปกครองก็คือรัฐบาลผู้ปกครอง เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ดังนั้นทุกรัฐบาลที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดก็ตามตามหลักการพระคัมภีร์แล้วพระเจ้าผู้ครอบครองโลกนี้ทรงแต่งตั้งรัฐบาลในแต่ละประเทศให้ปกครองโลกนี้พระเจ้าเป็นผู้แต่งตั้งและพระเจ้าเป็นผู้ถอดถอนดานิเอลบทที่2ข้อที่21ได้บอกไว้ว่า พระองค์ทรงเปลี่ยนวาระและฤดูกาลทรงถอดบรรดากษัตริย์และทรงตั้งขึ้นใหม่พระองค์ประทานปัญญาแก่นักปราชญ์และความรู้แก่คนฉลาดอันพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนว่าบรรดาผู้ปกครองมากมายในโลกนี้นั้นพระเจ้าทรงเป็นคนแต่งตั้งและพระเจ้าทรงเป็นคนถอดถอน นี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอก เราดูตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ของอาณาจักรบาบิโลนเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ เกิดความหยิ่งทำผิดต่อพระเจ้าพระเจ้าได้ถอดถอนเขาออกจากการเป็นกษัตริย์และทำให้เขานั้นต้องถูกขับออกจากราชวังอยู่ในดานิเอลบทที่4ข้อที่31ถึงข้อที่33เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ตรัสยังไม่ทันจบ ก็มีเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าโอ้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เราประกาศแก่เจ้าว่าราชอาณาจักรได้พรากไปจากเจ้าแล้ว เนื่องจากเขาเกิดความหยิ่งในความสามารถที่ขยายอาณาเขตไปได้มากมาย และเขาก็ คิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะเก่งกว่าเขาอีกแล้วฝีมือของเขาเองเป็นคนที่ทำให้เขาได้มาซึ่ง อำนาจยิ่งใหญ่ขนาดนี้ตรัสยังไม่ทันขาดคำก็มีเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าโอ้เนบูคัดเนสซาร์เราประกาศแก่เจ้าว่า ราชอาณาจักรได้พรากไปจากเจ้าแล้วนี่เป็นเสียงของพระเจ้าที่ดังลงมาจากสวรรค์ ให้ เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ยิน และเจ้าจะถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์เจ้าจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่งจะต้องกินหญ้าอย่างกับโคจะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบ7 วาระ ถ้าเป็นสมัยใหม่ปัจจุบันก็คงจะบอกว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้นเป็น โรควิกลจริตและถูกขับไล่ออกไปอยู่นะครับ7 วาระก็คือ7 ปีจนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ได้ว่าพระผู้สูงสุดทรงปกครองบรรดาราชอาณาจักรของมนุษย์ และประทานราชอาณาจักรเหล่านั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัย ทันใดนั้นเองพระดำรัสเกี่ยวกับเนบูคัดเนสซาร์ก็สำเร็จพระองค์ทรงถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์เสวยหญ้าอย่างกับโคและพระกายก็เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์จนขนงอกงา ยาวอย่างกับขนนกอินทรีและเล็บก็เหมือนเล็บนก นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้แต่งตั้งผู้ปกครองเนบูคัดเนสซาร์และเมื่อเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าเป็นผู้ถอดถอนเนบูคัดเนสซาร์ นี่คือพระวจนะ ของพระเจ้าพระเจ้าแต่งตั้งและพระเจ้าถอดถอนรัฐบาล ผู้ปกครองบ้านเมืองในประเทศต่างๆผ่านระบบการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นระบบสังคมนิยมไม่ว่าจะเป็นระบบคอมมิวนิสต์ที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นระบบการเมืองในการปกครองประเทศนั้นๆเป็นระบบที่จะได้มาซึ่งคณะรัฐบาลที่ปกครองประเทศนั้นๆพระเจ้าทำงานผ่านระบบนั้นจนได้ผู้ปกครองรัฐบาลที่ปกครองประเทศต่างๆดังนั้นในแง่มุมนี้การเมืองและการปกครองของรัฐบาลในประเทศต่างๆจึงเป็นวิธีการของพระเจ้า การเมืองจึงเป็นวิธีการของพระเจ้า ที่จะทำให้วัตถุประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในโลกคืออะไรครับคนในทุกประเทศไม่ว่าจะรู้จักกับพระเจ้าหรือไม่รู้จักกับพระเจ้าจะมีสวัสดิภาพจากรัฐบาลจากการเมือง คนในประเทศต่างๆจะได้รับสวัสดิภาพจากรัฐบาลจากระบบการเมืองในประเทศนั้นๆและแม้ว่าการเมืองในบางประเทศอาจจะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองบางคนซึ่งอาจจะไม่ส่งเสริมสวัสดิภาพของประชาชนไม่ส่งเสริมจริยธรรมของประชาชนและไม่เป็นไปตามแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่แล้วในที่สุดพระเจ้าก็จะขยับพระเจ้าก็จะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ดังที่โรมบทที่8ข้อที่28บอกว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีทุกอย่างคือคนที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ไม่ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้น จะร้ายหรือดีก็ตามแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะจัดสรรให้เหตุการณ์นั้นกลับมาส่งผลดีต่อประชากรของพระองค์ส่งผลดีเป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์ในที่สุดอันนี้ก็เป็นมุมมองที่เราควรจะเข้าใจก่อนในเรื่องของการเมืองคือ วัตถุประสงค์ของพระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ อาณาจักรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คริสเตียนควรจะจดจ่อไม่ใช่อาณาจักรของโลกนี้นี่คือ ประการที่1นะครับ ประการที่2เราต้องตระหนักว่า การเมือง ไม่สามารถช่วยให้มนุษย์ รอดจากบาปได้ การเมืองไม่สามารถช่วยให้มนุษย์รอดจากบาปได้ ไม่มีที่ใดในพระคัมภีร์ ที่สอนให้คริสเตียนคิดว่าสังคมจะเปลี่ยนได้ โดยมีการเมืองที่ดี โดยมีรัฐบาลที่ดี หรือข่าวประเสริฐจะเกิดผลได้ถ้ามีรัฐบาลที่สนับสนุน มีระบบการเมืองที่สนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐ แท้จริงแล้วในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนั้นข่าวประเสริฐเกิดผลได้อย่างดีไม่ใช่ใน รัฐบาลที่สนับสนุนข่าวประเสริฐแต่ในรัฐบาลที่ต่อต้าน ข่าวประเสริฐ ในกิจการบทที่8ข้อที่1ได้ยืนยันหลักการนี้ และเซาโลก็เห็นชอบด้วยกับการฆ่าสเตเฟน ขณะนั้นเกิดการข่มเหงคริสตจักรครั้งใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็ม และบรรดาสาวก กระจัดกระจายไปทั่วแคว้นยูเดีย กับสมาเรียเว้นแต่ พวกอัครทูต นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้น ข้อ 4 พวกที่กระจัดกระจายไปก็เที่ยวประกาศพระวจนะนั้น การที่ข่าวประเสริฐ กระจายไปจากกรุงเยรูซาเล็ม ไปสู่ดินแดนของ ยูเดียสมาเรียนั้นเกิดขึ้นเพราะรัฐบาล ในเยรูซาเล็ม ข่มเหงต่อต้านไม่สนับสนุนข่าวประเสริฐ นี่คือสิ่งที่เป็นจริงในพระคัมภีร์ใหม่ พระเจ้าบอกเราว่าโลกนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะอำนาจทางการเมือง โลกนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะอำนาจทางเศรษฐกิจ โลกนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะอำนาจทางการทหารแต่โลกนี้ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลง ผ่านการประกาศข่าวประเสริฐ ดังนั้นไม่ว่าระบบการเมืองจะเป็นอย่างไร ก็ไม่จะสามารถจะขัดขวาง พระประสงค์ของพระเจ้าได้ ถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐ ในประเทศนั้นๆระบบการเมืองที่มีเสรีภาพ ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะทำให้การประกาศข่าวประเสริฐเกิดผล โดยเฉพาะเมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนที่เป็นระบบการเมืองแบบคอมมิวนิสต์ ปรากฏว่าข่าวประเสริฐในประเทศจีน ซึ่งมีการต่อต้านจากรัฐบาลมากมาย เกิดผลมากกว่าข่าวประเสริฐในประเทศไทยซึ่งไม่มีการต่อต้านกดขี่ข่มเหงจากรัฐบาลเลย ดังนั้นระบบการเมือง ไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นประชาธิปไตย ถ้ามีสิทธิเสรีภาพจะสนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐและขยายงานของพระเจ้าในประเทศนี้ พระเจ้าไม่ได้ให้เราจดจ่ออยู่บนโลกนี้ แต่พระองค์ให้เราจดจ่ออยู่ที่แผ่นดินสวรรค์โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ ที่นั่นการปกครองอย่างสมบูรณ์ที่สุดจะเกิดขึ้นที่นั่นพระเยซูคริสต์เป็นผู้ปกครองโลกที่นั่นไม่มีน้ำตาไม่มีการร้องไห้ไม่มีการคร่ำครวญไม่มีความอยุติธรรมอีกต่อไปวิวรณ์บทที่21ข้อที่3และข้อที่4ได้บอกไว้ ข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนี้เตรียมพร้อมเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามีข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วและพระองค์จะทรงประทับกับเขาทั้งหลายเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและทรงเป็นพระเจ้าของเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลายความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว นั่นคือโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ที่พระเจ้าให้คริสเตียนเราจดจ่อที่จะไปอยู่ที่นั่นเป็นที่ที่การปกครองระบบการเมืองจะสมบูรณ์ที่สุดไม่มีปัญหาเลย สำหรับบนโลกนี้ณเวลานี้พระเจ้าสอนคริสเตียนให้อยู่บนโลกเหมือนโลกเป็นทางผ่าน โลกไม่ได้เป็นบ้านถาวรแต่โลกเป็นทางผ่านโลกใหม่แผ่นดินสวรรค์ฟ้าสวรรค์ใหม่เป็นบ้านถาวรของเรา ดังนั้นพระคัมภีร์จึงไม่ให้เราทุ่มเทชีวิต ทั้งชีวิตเราจดจ่ออยู่ที่ระบบการเมืองบนโลกนี้จดจ่ออยู่ที่ระบบการปกครองบนโลกนี้ พระมหาบัญชาของพระเยซูไม่ได้ให้คริสเตียนเข้าไป เปลี่ยนแปลงสังคมผ่านระบบการเมือง แต่พระมหาบัญชา ของพระเจ้าให้พระเยซูเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยการสร้างสาวก มัทธิว 28 ข้อ 19 ถึงข้อ 20 เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติ ให้มาเป็นสาวกของเรา พระเจ้ารู้ ว่าวิธีที่จะเปลี่ยนสังคม คือการเปลี่ยนชีวิตของคนในสังคม และการเปลี่ยนชีวิตของคนในสังคม เปลี่ยนได้ด้วยข่าวประเสริฐ ดังนั้นพระเจ้าจึงสั่งให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติประกาศข่าวประเสริฐ และสร้างสาวกเพื่อชีวิตของเขาจะ เปลี่ยนแปลง สังคมนี้ประเทศนี้โลกนี้ จะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเพราะระบบการเมือง แต่จะเปลี่ยนแปลงเพราะข่าวประเสริฐของพระเจ้าอาเมนไหมครับ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจเมื่อพูดถึง คริสเตียน กับการเมือง อันที่หนึ่งเราต้องรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราคืออะไรสำหรับบนโลกนี้ คือการประกาศข่าวประเสริฐคือการสร้างสาวกคือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และระบบการเมืองไม่สามารถจะช่วยคนให้รอดได้ต่อให้ระบบการเมืองเป็นแบบไหนก็ตามก็จะไม่สามารถช่วยใครให้รอดได้เลยและไม่สามารถจะเปลี่ยนสังคมได้อย่างถึงรากถึงโคนอย่างแท้จริง เพราะว่าสิ่งที่จะเปลี่ยน คือข่าวประเสริฐของพระเจ้าอาเมนไหมครับก็อยากจะ บอกเรื่องนี้ให้พี่น้องเข้าใจทราบหลักการของพระคัมภีร์ การทุ่มเทชีวิตของเราการทุ่มเทพลังงานของเราการจดจ่อ ทุกอย่างบนโลกนี้ของเรา จะได้จดจ่ออย่างถูกต้องคือจดจ่อในเรื่องของฝ่ายวิญญาณจดจ่อในเรื่องของการสร้างสาวกจดจ่ออยู่ในเรื่องการจะไปอยู่ในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ไม่ใช่ทุ่มเทจดจ่อกับระบบการบ้าน ระบบการเมืองซึ่งจะไม่ส่งผลดีที่สุดเลยต่ออาณาจักรพระเจ้าบนโลกนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่สอนเราให้เข้าใจว่าเราจะมีส่วนเกี่ยวข้อง และมีมุมมองต่อระบบการเมืองอย่างไรขอพระเจ้าเรารู้ว่าจุดสำคัญที่พระเจ้าทรงเน้นที่พระเยซูทรงเน้นนั้นไม่ใช่ระบบการเมือง ในประเทศของเราแต่คือการ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในประเทศของเรา ด้วยฤทธิเดชของข่าวประเสริฐไม่ใช่พลังการเมืองไม่ใช่พลังเศรษฐกิจไม่ใช่พลังทางด้านการทหารขอพระเจ้าให้คริสเตียนจดจ่ออยู่ที่อาณาจักรฝ่ายวิญญาณไม่ใช่อาณาจักรฝ่ายโลกขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ให้เราถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับขอพระเจ้ารักษาแต่ต้องท่านเอามือวางตรงที่เจ็บป่วยเราจะพูดด้วยความเชื่อหลังจากพูดจบแล้วเราจะกระทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของทุกคน ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใด ในประเทศไทย ในต่างประเทศสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางเราสั่งให้ความเจ็บปวดจงออกไปถ้าเกิดจากอุบัติเหตุความเจ็บปวดนั้นจงหายไปเดี๋ยวนี้อาเมน ลองขยับตัวดูไหมครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนพระเจ้าจะทรงรักษาท่านแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่าน มีพระองค์ท่าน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 มีพระองค์แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่าน และ มอบสันติสุข